สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจิดบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโคกเขาป่าป่าอยู่ค่ะค่ะมา เก็บเห็ดอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ภารกิจหลักๆครับ
พิชิตเห็ดขม อืม
นี่
ดอกกำลังงามๆกว่าสิพ่อยางเลาะโจ้นว่าได้ยินแต่ข่าว ได้ยินแต่ข่าวเขาว่า นี่
นี่คือภารกิจหลักของมื้อนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตามล่าหาเห็ดพึ่งขม
หาเห็ดเผิ่งขมครับหลักๆ
บ่ทันได้จิ้มดอกอุ้ยพี่น้องว่าเห็ดปวกออกบ่ได้แถบุญผลิตฝุ่นอุบล แล้วเจยไปบ่ได้ดอกบ่หูปลาหูโคก เอาละบัดนี้
เอา
ขอให้มันหมานเด้อ เต็ม
ส่งส่งส่งคืออยู่
เต็มตาในเด้อ
สาธุ
โอมเพียงความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น อืม เบิ่งอายขี้โพนสวดเหยียบเฮ็ดข่อยแป้เบิดเลย
ใส่หาหลักฐานมาเด้อ
นั่นอยู่น้ำห้อยตีนจ้ะ
ก้าวหาร้อยๆบ่ได้เด้เฮ้ย
อุ้ย ยื่นอยู่บงนี้ว่าบางหนึ่งนี่อุ้ย
แปรก็กินได้คือเก่าครับนี่แหละครับมันจังเปื่อยไว้
อืม
จังหย่ำง่าย <laughs>
ต้องหาจังสี่เลยพี่น้องนี่นี่นี่
มันต้องต้องต้องหาแบบนี้ครับเพราะว่าเพิ่นออกอยู่ใต้
นี่นี่นี่
ใบยูคาครับ นี่ ดอกใหญ่ๆขาอวบๆใหญ่ๆครับงามๆครับพี่น้อง ฝนบ่ตกไหมเฮ็ดจังไดพี่น้อง มีคาถาเอิ้นฝนบ่
นี่กระโดด
ดอกหายไปใส่เฮ้ย
นี่
ผู้ใดเฮ็ด
เจ้าของเพิ่น
นะ
เตะลอยละล่องเลย
เอา ต้องเปิดเจียหาเอาครับ
เฮ็ดก็อยากออกโจนว่า
ฝนก็บ่ตกให้ เป็นจังไดเนาะปีนี้เนาะ
ออกสองหน
คนสองใจ พออีกแล้วครับ ดอกงามบ่เฮ้ย
น้ำแลปื้อๆแลปื้อๆ
เฮ้ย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  ไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับพี่น้อง ขาใหญ่ดี
เออ อืม
สวยๆงามๆจะบ่รู้ว่าสิได้หลายบ่พี่น้อง
มันมาเรื่อยๆเด้อ
นำเลยนำเลย
มันมาเรื่อยๆเด้อ
สิเมื่อยแน่แต่ตอนเคลียร์หานี่แหละพี่น้องเพราะว่า
มันต้องมันต้องเคลียร์บ่
แม่นครับมันจำเป็นต้องเคลียร์อีหลีพี่น้อง
มัน มันต้องเปิดบ่เปิดบ่ได้
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้
เบิ่งอันนี้
นี่
อันนี้ขากะหลีบมัน บ่ถึงหนัง
มาตามกระแสครับพื้นนี้
อืม
เปิดออกให้พี่น้องเห็นชัดๆดอกสวยๆเป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องอู้ขออนุญาตเอาภาพนิ่งครับ
ว้าว อืม
เปิบ จัดครับบัดนี้
คร
โหลกเอาเลยัพี่น้อง
บ
เออจังสิเป็นตะมันอยู่พี่น้อง
เนาะ
เป็นตะมันอยู่ครับเป็นตะมันอยู่ พุ่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่มือใส่มือนี่ครับพี่น้อง
อ่า
ห้วย
หมานไผหมานมันเด้อกะสนะพี่น้อย
มันไผมันมันครับ เอา
คนแน่กะสาวหาจนว่า
มาเอาแม่เฮ้ยผมเคลียร์แห้งปุ่นปุ่นปุ่น
เออเห็นแล้ว
อยู่ทางในบัดใด
ลอยละลองเลย
พี่ครับ ผมเคลียร์แห้งโพดพี่น้องว่าเอาไม้เคลียร์ เอาทางไหนมันปีนเผาออกเลยไหม ตกใจเฮาบ่ เอา
ตกใจยังถือไหมมันก็
ฟินมือเลยพี่น้องเก็บแบบมั่นมือเลย ยังคือเปเด็บเสียบอยู่ทางในท่าน
โอ้
ขึ้นบ่ได้มันค่าหญ้า นี่
อืม
เปิดออกเปิดออกเลย มือจ้ะ
ให้กล่องไปย้ำไปในติลาพุ่น
นี่เด้
เออ
ผมก็อยากให้พี่น้องเห็นหลายๆดอกเนาะ โอ้มืออย่าบังที่ล่ะ
โอ้ยคนหนึ่งขี่สายก็ขี่ขัวเนาะ
นะ
เออเอาไหม
เอา
เออนี่
เปลี่ยนทางแล้ว เต็มมือเลยเห็น เห็นแต่มือ อื้อ
พี่พี่
ดอกงามแห้งพี่น้อง
นี่
ปาดตัว นี่เพิ่งคมยังไงจังดอกงามคักแต่ว่า อื้อ
มันเป็นปลาสิใส่ถุงมือแล้วบ่ถนัดเลย
เนาะ
อืม
หันบ่ใส่ถุงมือก็ย่านพี่น้องเห็นมือเหี่ยวเหี่ยว
สิเป็นหยัง หยาหนึ่ง
ออกน้ำเงาหญ้าเลยพี่น้อง หญ้าใบมีดโกนนั่นบ่นี่
เมียน
คมแห้งพี่น้อง อันตรายเด้อครับ
ถามว่าเก็บเห็ดติจ้าว่าซั่น บ่แม่นผ้า พูดออกมาหลายเด้อ <laughs>
ก็ ก็ว่าตรงๆล่ะครับงดบอกพิกัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเก็บเลยครับ
อืม
อือหือ ป๊าดพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยพี่ ต่ำรุดต่ำอันนี้ก็มี
เงานี่ไหม <laughs>
พูดกันจังสี่แค่แน่ดอก
อ๋อมันก็ธรรมดาแหละเนาะ
คันบ่ได้เฮ็ดมันก็บ่มีแห้ง
บ่ได้เฮ็ดก็โอ้ย ทำกันกับเอาเสาหน้าเจ็ดแล้วมามัดไว้ขาพี่น้องหนักแห้งแปลว่าอยากย่างพุ่นล่ะ ผมว่าเป็นคือกันเบิดล่ะครับ กระตาก็หนักเสียมก็หนักแปรอยากวื้อถิ่มกับป้าพุ่นนี่พี่น้อง
อืม
นั่งมือ เก็บน้ำเนี่ยเถอะดอกเดียวก็เอา
มา ไหนมา
บ่บ่ผมเก็บแล้วให้ได้เก็บน้ำเนี่ย
มามามา
มีแต่เธอเก็บผู้เดียว
มามา
เห็นอีกแล้วนะ โอ้ย เขี่ยแห้งบ่ได้ดอกพี่น้อง เปิดหาแห้งบ่ได้ครับ
เฮ็ดเลย
บอกง่ายๆมันบ่เห็นดอกเห็ดเลยเด้พี่น้อง บ่สามารถเห็นได้เลยต้องเคลียร์
อืม
หยุมเอาหยุมเอาโลดแล้วพี่น้อง นี่ตัดออกเลยครับบ่ต้องไปเสียดายขาครับ
ว่าสิบ่ใส่ถุงมือยากระบาด
มันยังคืออุ้ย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 อยู่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ห่วยบงนี้คือ รถเที่ยวแท้วะ
เออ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  ฮะ
บงนี้คือรถเที่ยวแท้
เที่ยวตัวเราเพิ่นมาบ้านเขาเพิ่นเพิ่นมาดำหน้า
นี่ อ่ะ
พูนดอกนึงบ่เอาที่นั่น
นี่นะ
ครับ
ก็จะนานา
แดดก็ฮ้อนฮ้อนไข่เนี่ยอยู่ในป่าอยู่ค่าพี่น้อง
โอ้ย
ใส่ได้อีกแล้ว
พี่พี่พี่
โอ้ไปเมืองไกลๆครับ นี่ดอกติดกันแอดแปดเลย ไม่หมองฟิวเลย
เป็นตาในเด้อ
สาธุ
แม่พ่อแม่แม่เอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย ใบใหม่กับของ
หาเห็ดแบบนี้นี่มันอยู่พี่น้องแต่ว่าขอเสียคือปวดหลังปวดเอวเมื่อย
ก็คือ
เมื่อยเมื่อยกว่าย่างหาปกติเด้อพี่น้องเด้อ
บ่คือเขาหาเห็ดเพาะอะไรเขาโกมซองจนว่า
แม่นครับ
เจ็บเรื่องเด้อ
ปาดเงานี่แม่เฮ้ย้
โอ ยสุดยอดเลย
ไปเบิ่งครับพี่น้องเอาออกเป็นแปลนให้พี่น้องเบิ่งกันนะเงานี่
เด้อ
ปื๊ด
อืม อืม
เป็นตับเป็นตับเลยครับพี่น้อง
ปาด
อือหือ
อืม
ปาดตัว เอาละเอาแล้ว
ปาด
มันบ่
มันอยู่เจ็บเอวก็อดเอา
เจ็บดีพี่น้องเจ็บแล้ว เฮ้ย เขาสิเอาหลายอยู่ติ
ว่าถุงปุ๋ยก็เอามาอยู่มือนี่
ฮะ
เออ
<laughs> ฟังเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เคลียร์แห้งกับบ่ได้พี่น้อง ดอกหาย บ่ได้ไปใส่ดอก ดอนนี่บ่ใหญ่เนาะ
ฮะ บ่บ่ไงดอกไปดอกดอก
แต่ว่าเห็ดนี่ออกหลายอยู่ครับ เคลียร์อยู่มัดมือก็บ่เบิดอยู่นี่พี่น้อง อุ้ยขางามเนาะ
อืม
สะอ่อนเห็ดแห้งพี่น้อง
อี
เอา
โอ้ก็มันพัน อืม
จับลกเอาลกเอาโลดพี่น้องคือกานี่ มั่นมือเลยพูนพี่น้องเตรียมถุงปุ๋ยมานำในกระตานั่น อย่าเจอมือนี่ เอาแบบเน้นๆเลยครับ พูน ผมก็บ่ค่อยไหวปานใดดอกปวดหลัง นั่งเคลียร์นอนเคลียร์เอาล่ะครับ นี่ ลักษณะป่า ลักษณะพื้นที่ของเห็ดออกพี่น้อง ป่ายูคาล้วนๆ เออ สวรรค์แห้ง นี่ดอกนึงเก็บเอานะ เสียดาย <laughs> ปวดหลังก็ต้องใส่วิธีนี้แหละพี่น้อง เอา ไหลมาเรื่อยๆ พี่ ผมเคลียร์บ้างครับ
หายหัวหายกับมี
พี่พี่
อุ้ย
เอา
เดี๋ยวเก็บบ่ทันเบิดดิ
พี่ครับแท่นกล้องไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเก็บให้ท่านกล้องเด้อ เออเต็มกำมืออยู่ เฮ็ดจังไดเอาจังสิกินเบิด
โอ้
เออ อือฮึอือฮึ
นี่บ่
รถหลายเนาะ มันเพิ่นเหมาหกล้อมาหาเห็ดติ
เอามาขนอยู่ค่ะ
บางดอกก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง
ว่ามันติดมือสิว่าคันบ่ใส่กับ บาดมือ
บาทแล้วเนาะ
นี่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  นี่ นี่
เอาเก็บเลยครับเก็บเลย พี่อีกอุ้มหนึ่ง หลังมือหลังมือนั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ เออ
สีได้ไหม
ถึงสิบ่แม่นเห็ดปวกเห็ดละโงก แต่ถ้าได้เห็ดชนิดนี้หลายเต็มตาก็ประทับใจเหมือนเดิมครับ
อืม แซ่บคือกันค่ะ
เออ สวยงามครับผม เออ นี่ สวยงามมากครับพี่น้อง เออ เอ้า นี่ดอกน้อยล้น เอ้า เก็บเลยครับเก็บเลย
เก็บอยู่วะนี่
นะ
เออ
มันเป็นบ่เก็บเนาะ
เฮ็ดก็อยากไงโคนก็ อืม โอ้ย
อืม
เตะหัวขวด
ฟันเอากล้องตามีดนั่น
อืม เจ็บหลังเจ็บเอว ไหว เออ โอ้ย
ปาดตับนั่นไง
อยู่รอแล้วนะ
อืม
ไหนตับใด
นะโอ้ย
หืม
เห็นใบไม้มันเป็นนู่นขึ้นเนาะ มันจะเป็นตับเป็นตับ แต่นี่ก็ดอกงามคือกันแบบพี่น้องพี่เว้ยเอเล่แม่ออก
เออ เออ อืม คันใหญ่เบิดนี่มั้ง
เป็นกอเลยวะ แหวกหญ้า แผ่มแผ่มแผ่มเก็บเลยเก็บเลย โอเคครับผม สุดยอด
ห่วย
เอา
สิ่งกีดขวางหลาย แม่ก็เหยียบเพชรไปนำหู
เหยียบครับเป็นเรื่องธรรมชาติ
บ่เห็น
บ่เห็นไหมพี่น้อง
ไปกับตาเลย
งาม
นี่ก็ถือเกตแห้งเนาะ
<laughs>
กระเด้ง กดฝนตกมานี่
ฝนนี่ติ ฝนซ้ำลงมานี่โอ้ยสนุกเก็บเอาขนาดพี่น้อง บักสุดๆเลยล่ะ
ดอกข้างหลังพอเหยียบแปะเลยแม่
นะ เอาอะไรคือเก่า
เฮ็ดอันนี้มันล้างง่าย
<laughs> สวยงามบ่พี่น้อง
เอ้า
<laughs> ดอกหนึ่งตีนเผา
คันได้ปีนเราต้องเอา เออ
อืมหักเอาโลดเฮ้ย
อืม พูดแตกมาละบัดนี้
เฮ้ย ใช่
ไม่มีนะ
เพิ่นมาหามิมหาเผิงครับพี่น้อง
อืม
ได้ได้แล้วบ่ครับนั่นในกระตานั่น ห้วย ใส่ใส่ใส่ไปเมืองกันนะพี่น้องเพิ่นได้ห้าง
เบิ่งเบิ่งทางงามทางนี้บ่
ห้างมิมครับนี่ครับนายพรานครับผม
นี่
นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ พี่น้อง
อืม โอ
เป็นอีกอาชีพหนึ่งของ
้
อีสานเฮากหลายภาคครับภาคเหนือภาคใต้เพิ่นก็หาขายคือกัน
แม่น ทางเหนือเพิ่นหาหอตอ ตอใหญ่ตอ
นี่แหละครับมิม
ห้างอ่อน
อุ
ธรรมชาติเด้อ้นี่พี่น้องป้าทางนี่แม่อ่อนๆเลย
ย
ห้างอ่อน
อืม
นี่ครับ
เมื่อวานยังแวะไปเอาผึ่งอยู่หน้าแซง
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปก่อน
มา
แมนครับ
แล้วมาล่ะ
นี่ครับ ต่างคนต่างอาชีพครับผมหากิน เพื่อประทังชีวิตความอยู่รอดพี่น้องยุคโควิดนี่ เอาอย่างแน่นอนบ่ได้ครับ <laughs> ต้อง ต้องดิ้นรนอย่างเดียวพี่น้อง ต้องดิ้นรนครับบ่ดิ้นรนตายแท้ๆอยู่โควิด พี่พี่พี่เฮ้ย มามามามันหมานครับมันหมานมันหมานหาเอาเลยครับ
อย่าย่างอย่าย่างเหยียบเห็ดเด้อ <laughs> อืม
อ๋อมิมมิมมิมโพ่งบ่ครับ มิม อ๋อมิมขึ้นโพน อู้ยนี่แม่พี่น้องไปมึงใกล้ๆครับไปมึงใกล้ๆ สุดยอดครับ
ขาขาวขาว
ขาใหญ่ๆอวบๆพี่น้องขานี่ใหญ่ก็ดอกครับ ถ้าดอกได้สมบูรณ์นี่ สุดยอดครับ นี่พี่น้อง เจริญหูเจริญตากันเลยครับพี่น้องมือนี่ นี่ครับอีกเงาหนึ่งพี่น้อง จิ้มเอาจิ้มเอาโลด เอา
มันหล่นมือ
นี่
อ๋อ
คนในบ้านน้องกล้าทำร่วมไปเกือบหมดบ้าน
บ้านโอ้ทางบ้านทับใหญ่
อืม
ปลาทางนี้มันก็ออกกันตัวนี่บ่ได้อันนี้
อู้ออกหลายครับออกแทบทุกป่าเลย ทางนี้
หลัง
ออกอีกแล้วครับพี่น้อง
เป็นแบบแบบหญ้าเลยตั้งก้อหญ้าแล้วรอบๆย่างนี้เลย
นะ อืม
ถ้า ถือมองมัน แต่คนหลายผลมันกับบ่อนี่เลย
เนาะ จังว่าแหละบางแน่ก็โคตรหลายกว่าเห็ด
แต่ว่าไปมือหลังน้องเคยมือหลังอะไปเขา ไปเขาแต่ว่าไปแต่เด็กตื่นแต่เด็ก ไปมากกับตาหนึ่ง
อืม
ทางนี้มันชุ่มดีกว่าทางอื่นเลย
อืม เนาะเราก็เคลียร์อยู่ข้างๆออกน้ำออบแอมออมแอมอยู่
อืม ครับนี่แหละพี่พี่ นี่ นี่ครับ
ภาพ
อืม
แต่ทั่วภาพผ่าน
อุ้ยอุ้ยพี่ดอกหนึ่งมันอยู่นี่
นี่
มันบ่อนอยู่แล้วดินมันก็สิอย่ามีแต่ดินนี่สิ
ที่มันแห้ง
เอาแล้วครับมาดิ
ป้านี่มาหาเกลือเห็ดละบัดนี้
<laughs> นี่แหละครับเนี่ยมันหาไง หาเห็ดก้อนหาเห็ดก้อน
ไปไปแกงน้ำ
มิมค่อยหา พ่อได้ไปแกงครับ
บ้านไอ้หนองบัวทองทั้งนี้ตังกินเล็ก
อืม
โอ้เราได้เห็ดเต็มตาแล้วนั่นตี
ตากับตาโผตาผู้
เงินเป็นพันว่ะ
ตา
กระตาเราผมมาเป็นโอ่งหอยนะพี่น้อง
ตากับตาใหญ่ค่ะ
ตาบักใหญ่ เลย
เอ้า
นี่หนังเตา
หอย
โอ้ ดอกนี่งามพี่น้อง ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักอีหลีได้เห็ดขมนี่
เห็ดผงขมเอาไปแกงกะทิ
ครับ ถ้าฝนตกผมว่านี่บักชนิดว่าผึบเลยถ้าฝนตกนี่
ผมก็ว่าจังซั่น
มันฝนมันขาดช่วง
น่ะ น่ะเราก็เคลียร์อยู่ไกลๆเคลียร์ให้มันบรรจุกัน
นี่แหละครับหาซ่ากันไปยังสี่ละ ฝุ่นฝุ่นดอกนึง เออนี่แหละครับ มูลกรรมมูลกรรมมูลหอบพอได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ เราเคลียร์มาบ่หอดพี่น้องเหลืออยู่มิ้นเดียว
เหนียวเคลียร์มา ฟังกุ๊กใหม่
กำลัง กำลังโทรก็มี
อืม
ขายของโทรไปเสียเล่นเล่าเล่นซื้อ
นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง เออมึงมึงมึง มึงพี่น้อง หลายแห้ง เอาจัดเลยครับ นี่เอา
เอาเลยแล้ววะ
<laughs> นี่แหละครับหาซ่ากันไปครับ นี่ ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ว้าย ผู้ใด อืม ว้ายเคลียร์ข้านเคลียร์จนว่า อื้อโถ
โอ้ดอกนี่แม่อีพ่ออีแม่ เต็มเต็มเลย อุ้ย
กินคุลุนเลย
เกียแห้งบ่ได้
เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ลืมดั้งเหินแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมื่อยแล้วครับทั้งเมื่อยทั้งปวดเอว
โอ้ยบ่เบิ่ง
เออพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอากวดออกกวดออกให้พี่น้องเบิ่งป๊าด พอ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  โอ้ยขออนุญาตเอาภาพนิ่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เอาครับเก็บมานี่
หัว
เป็นเงาเป็นหวีเป็นหวีใช่ไหมพี่น้องปานเครือกล้วย
ปาด
ปาดดอกนี่ไหม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน บ่แห้งบ่ได้ดอกหน้าเพิ่นสิมาญาติ
<laughs> หยาดหนาขึ้น
<laughs> พี่ครับ เฮ้ย อ่อนซ้อนแห้งพี่น้อง
นี่ เขาค่าหักใหม่แม่จะลอยละลองนั้น อยู่น้ำมือก็ยังจะลอยอยู่ ขา
ตัดออกเลย อืม นี่ อืม โถ่พี่พอยี่แม่
ดึงงาใหม่ออกโอ้ย ปาดอีพอื
อ ออุ้ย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  อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง
โอ้ย เห็นแต่เขาเก็บแบบเต็มที่น้องนิดเก็บมัน เออ
อือ
มาบัดนี้
ถึงที่สาวเจยแล้ว
ที่เขาอีเจยแล้ว
เออเต็มเต็มบ่ ไม่จื้อมือนี่ หนึ่งสองสาม เจอยูทูบเบอร์ครับผม ช่องพี่น้อยณบ้านไกลครับผม เราก็มาหาเห็ดครับ จ๊ะเอ๋
มองนี้มันคือ
แห้งแล้ว
เสียไป มองนี้แห้งเนาะ
แห้งแห้งแห้ง
ถูกแดดโอ้ย
ง่ายมองเด้อพี่น้อง
มองหนึ่งพอพี่น้อย พอบ่
<laughs> พ่อครับบอกพี่น้องอยู่
พี่น้อยไหม
บอกครับบอกอยู่
โอ้
แห้ง สังเกตดอกเห็ดได้เลยพี่น้อง เชี่ยเชี่ยแห้งกับบ่ได้พี่น้อง ร้อนออกก่อน
ผงดง
เนี่ยเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เนาะ อันนี้งามอยู่ครับ เอาบ่นั่นขาอีกขาหนึ่ง
พอแล้ว การเคลียร์ละเมื่อย น้ำก็เบิดละ น้ำหกขวดเบิดละ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย พอได้กินได้อยากอยู่เด้อค่ะ เลยว่ะ มีแต่ดอกงามๆเนาะ ประทับใจอยู่ค่ะพี่น้องถึงบ่เต็มตากระสาง แต่ดอกงามๆเจ้าขี้มาหาเห็ดเพิงขมไว้เพียงซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ <laughs> ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อยเมื่อย
สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เจ็บเอว
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกการติดตาม ทุกทุกท่านครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สุขุสุขคนครับลาไปก่อนครับ
เหงื่อปาดว่าอาบน้ำเลย
ครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ